พื้นมันยังไม่
สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่าน ล่าสุดลุงนี้ก็ยังไม่เคยมาบ้านผมเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะ
ของห้ามันมีไป
พาลุงนี้เดินดูนะ FC โอ้มาถึงก็ไม่รอช้านะแดงกึมก็รีบถูบ้านนะ FC
ก็บิ้วเต็มที่เลยบิ้วเต็มที่เลย
ไม่ถูไม่ได้เลย
เฮ้ย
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 โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
สนามรบบ่
สนามรบ
นอน มาถึงจังบงไม่เหนื่อยเลยเนาะ
ฮะ
ไม่ต้องทำอะไรมีที่นอนพร้อมเลย
โอ้ ผมนอนแล้วของผมนะ นะฮะ FC
<laughs> กูแจ๋ว
นี่
เป็นไงลุงนี้บ้านผม
สนามรบ สวย
พอนอนได้ไหม
นอนได้สวยด้วย
วันนี้ต้องมีใครคนหนึ่ง
อะไร
อะไร
นอนห้องเก็บของ เพราะวันนั้นกัปตันนอนแล้วใครอยากนอน
ใครจะนอนล่ะลุงนี้ก็มี
มีเต็นท์เลยเนาะ
เต็นท์แล้วเหรอ
โอ้นอนในเต็นท์ดีกว่าเนาะ
เอ้ย
มัน
นอนอยู่ในนั้นก็ได้
อยากนอนในห้อง
นอนในห้องเหรอ
เพราะว่าเต็นท์ดีกว่า
ขี้เกียจเก็บเต็นท์น่ะ
ฮะ
ขี้เกียจเก็บเต็นท์
อยากเห็นตอนกลางเต็นท์น่ะ
กางเต็นท์กางไม่เป็น
เอาเต็นท์ดีกว่าไหม เดี๋ยวกลางช่วย
เดี๋ยวเราการช่วยเนาะ
นี่ถ้าเกิดห้องอันนี้เป็นห้องลูกชาย
นี่นะ
ห้องน้องเอิร์ธนะครับ
ใช่ ย้ำว่าบ้านของผมเนี่ย ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จตรงไหน
เร็วๆเนี้ยจะต้องขนของออกเพราะว่าจ้างช่างเข้ามาตีฝ้า
ดูครับ
ใช่แล้วก็เดินไฟ
คำพูดของลุงนี้ FC
เดินมานี่ถ้าเกิดลุงนี้จะนอนก็จะเป็นห้องนี้
เอาเต็มที่เลยนะตรงนี้เด้อครับครับครับเลยเอาบิ้วไปเลย
จะเป็นห้องนี้ แต่ว่า ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของ
เต็มที่เลยครับ
แต่ถ้าจะนอนอ่ะเราต้องขนของออกกันแหละ
นี่นะสุดตะลึงนะเมื่อลุงนี้มาเจอ
ไม่ต้องขนก็ได้
บ้านของแอนไนนะฮะพี่น้อง
กางเต็นท์นอน
ถ้าจะกางเต็นท์นอนมันเต็มเลยนะเต็นท์เจ้ามันไม่ได้นะ
นี่ มันใหญ่นะ
เต็นท์เจ้ามันใหญ่
เราไม่ต้องขนออก แล้วก็ไม่ต้องมาเข้ามานอนตรงนี้กางเต็นท์นอนดีกว่าขี้เกียจขน เยอะ ของเยอะ
อารมณ์เอ้ย
ใช่ไหม
เยอะ
เพราะว่า
จะร้อน
ยังไงก็เราก็ต้องได้ออกอยู่ดีผมก็เหมือนกันเพราะว่าช่างเขาจะมาทำ
ใช่
ตีฝ้า
ผมก็นั่นแหละตรงที่สัญญาณไวไฟที่มันแรงผมจะไปนอนตรงนั้นเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเร็วๆนี้ช่าง
ไม่เดี๋ยวค่อยให้ช่างมาต่อตรงนั้นออกแล้วก็ไปนอนตรงนั้น
เอา จะไปนอนตรงนั้นให้ช่างมาต่อตรงนั้นโอ้โหพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขนพรุ่งนี้ช่างเขาเดินไฟตีฝ้าก็เป็นเดือนนะ
เรียกว่าอะไรนะเมื่อเช้าว่า นอกอะไรนอกดอบอก
เอาด
เอาดอ
อ
เดี๋ยวผมไปเอาดอแต่ลมมันแรงนะ
ใช่เพราะว่าอยู่ตรงนี้ไปก่อนให้ช่างเขาทำตรงโน้นเสร็จเดี๋ยวค่อยย้ายไปอยู่ตรงโน้น
เดี๋ยวช่างเขาทำก็เต็มที่ละ2 วันเป็นอะไรคะเป็นอะไรลูก
แล้วในห้องนี้ห้องอะไรห้องนอน
นี่ห้องนอนผมนี่
นี่นะ
นี่คือห้อง
ห้องนอน ใช่
นี่คือห้องนอน
ใช่สนามรบ
เอ็ดไหนนะครับสนามรบ
เสียในเสียใน
เสียในเนาะ
เราก็ต้องได้ขนออกเหมือนเดิม
นี่ นะพี่น้องเดี๋ยวก็จะมีการพัฒนา <coughs> ถ้าลุงนี้ได้ทำการถือกล้องบ่อยๆก็พูดบ่อยๆเดี๋ยวลุงนี้ก็จะชินไปเอง
ใช่
นะครับผม
อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่2ที่ลุงนี้ถ่ายเองนะ FC วันนั้นคลิปแรกที่ถ่ายอยู่คอกหมู
ใช่ นะ
นี่น่าจะเป็นคลิป2
คลิป2นะเดี๋ยวลุงนี้ก็จะชินไปเอง
ใช่
นะ
เป็นไง บ้านผม
FC ก็อยาก
ได้อยู่เนาะ
สวยหลังใหญ่ด้วยนะครับ
ยังไง อยากจะให้ลุงนี้นะฮะ FC พูดบ่อยๆนะฮะ คุยกับพี่น้อง FC หน่อย
ทุกคนเนี่ยที่มาเนี่ยเขามีที่นอนกันหมดแล้วนะเหลือเจ้าคนเดียวนะเนี่ย
ดูนะฮะนี่
นี่ที่นอนของช่างพงนี่
ที่นอนผมนะฮะพี่น้อง
นี่
<laughs> นี่พร้อมก็นอนนะฮะ
โอ้
FC
โอ้ของช่างพงพับอย่างดีเนาะเรียบ
โอ้ยมันก็
คือนอนเลยนะเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยเนี่ย
แจ๋วนอนเลยเหรอครับพี่น้อง
โอ้แจ๋ว
FC ทุกท่าน
โอ้แจ๋ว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 
นี่
นี่อุปกรณ์อาบน้ำเขาก็พร้อมแล้ว
พร้อมนี่ครับพี่น้อง ห้องน้ำก็สบายไม่เหมือนห้องไม่เหมือนบ้านของผมเนาะแบบนี้สบายสบายนะ FC
มี ไม่เหมือนบ้านยังพงเนาะ
ไม่เหมือนบ้านเราเลยตรงนี้ <laughs> ไม่เหมือนบ้านของเราเลย
ห้อง มีอยู่ห้องเดียว ห้องเดียวไม่พอฝนตกเครียดเลยต้องกางร่มเข้าไปอีก
ใช
ใช่่
หลังคารั่ว
ห้องน้ำบ้านผม2 ห้องนะ FC
จะเล่นอะไร
นะครับ
ไปดูห้องครัวเขาดีตรงนี้สุดยอดเลยนะ
อันนี้ไม่ใช่ว่าจะต่อเป็นห้องครัวอันนี้น่าจะ
อันนี้ไม่ใช่ห้องครัวนะนี่
นี่ไม่ใช่ห้องครัวนี่ที่กินกาแฟค่อย
โอ้โหที่กินกาแฟนั่นนี่นะ
ใช่
แล้วก็ที่นั่งเล่น
ที่ดื่มที่กินกาแฟ
ที่กินกาแฟแล้วก็ที่นั่งเล่นอันนี้น่ะ
นี่นะพี่น้อง ข้าวของเราก็ยังเหลืออยู่4กระสอบเนาะ
เราจะ
เดี๋ยวเราก็จะแบ่งปันนะฮะใช่ไหม
เขาเรียกว่ากรอกทำเป็นถุงอ่ะนะให้มันเท่าๆกันแล้วไปมอบ
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ที่นั่งเล่นนะนี่ไม่ใช่ที่
นะ เพราะว่าอันนี้คือมันเป็นล็อตเดียวกันกับที่เราไปมอบแต่ว่า
อยู่หันแหละน้องตัวเสีย
มัน มอบไม่ได้เพราะมันไม่เท่ากัน
คนย่างไปทางคน
ผมว่าเอาแบบนี้ไหม
ตัดครึ่งเลย
ไม่
ปาดครึ่งเลยดีไหม
ย่างหน้าเฮือนคน
เราเอาไปมอบ นอกเหนือจากบ้านแปดหลังไหม
เห็น FC คอมเมนต์มาอยู่ว่าอยากให้ไปมอบหลังอื่นบ้างแต่
ใช่ วัตถุประสงค์ของ FC เดี๋ยวเนาะ
มันมาพร้อมกับอันนี้คือที่เขาเอาไปให้มอบเนี่ยคือบ้าน8 หลัง
เนาะ
ที่ FC ให้ไปมอบนะ
เอาพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะฮะว่าข้าวสาร4กระสอบนี่เราจะ สามารถนำไปแจกจ่ายบ้านนอกจากบ้านแปดหลังได้ไหมเนาะ
มันมอบได้ผมว่าแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปดูบ้านหลังอื่นเลย
มอบได้เนาะ เนาะเอาไว้มันก็นานเนาะ
ใช่
ผมว่ามอบไปเลยก็จบเนาะ
ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่
ครับ แล้วแต่บอก
เพราะว่ามอบ8 หลังนั้นไปก่อนแหละ
มอบ ไปหลังนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเอาไว้นานมันก็มอดจะกินเนาะทุกท่าน
ทำไมถ้วยมันขยับลงมาเรื่อยๆนะ
มันไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ดูสังเกตดูเห็นไหมถ้วยมันขยับนั่นน่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามาบ้านไอ้ในเนาะลมจะแรงขนาดนี้นะครับผม
ลมแรงไง
อ้าว
ถ้วยจะปลิวเลย FC
ตรงนี้ก็
อะลงอะลงอะลง
เป็น คลิปที่2เนาะที่ตรงนี้ถือ กล้องนะครับผมนะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะในคลิปต่อไป
ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง FC
ตู้เย็นมีน้ำโค้กไหมน้ำเป๊ปซี่อ่ะ
ไม่มีไม่มี
สวัสดีครับ
เอามาให้ซื้อต่อหน่อย
ไม่มี ไม่มีไม่มีเพราะว่าซื้อต่อเลย
มี
ตู้เย็นมีน้ำโค้กไหมน้ำเป๊ปซี่ไม่มีเอามาซื้อต่อหน่อย
ครับผม
ผมก็งง
ใครไปซื้อน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กอะไรไม่มีหรอก
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับสวัสดี
อ่ะก็
เผื่อของน้องเอิร์ธมีไง
ฝากไว้เท่านี้นะ FC ทุกท่านสวัสดีครับ